侬适意伐？
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้มามีจะพาไปนั่งรถเล่นกันนะคะ ไปนั่งรถเล่นไปดูสถานที่สวยๆที่นักท่องเที่ยวเขาชอบไปถ่ายรูปกัน ไปดูว่าจะมีที่ไหนกันบ้าง วันนี้เราจะไม่ลงจากรถนะคะ เราจะอยู่กันแต่ในรถ มีคนขับรถส่วนตัวให้ด้วย เอ๊ะ มีใครมาด้วยนะ ก่อนเข้าเมืองเราก็แวะซื้อกาแฟสักแก้ว
侬适意伐？
คือกาแฟโบราณธรรมดานะคะ เหมือนบ้านเราเลย และที่แรกนะคะ ดูเหมือนจะเป็นสถานีรถไฟนะ เหมือนจะเป็นสถานีรถไฟสมัยก่อนนะคะ นี่คือมามีขับรถอยู่บนสะพานนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่
侬适意伐？
แต่ของจริงนี่สวยจริงๆนะ
侬适意伐？
สวยมากเลย ขอแวะเซเว่นอีเลฟเว่นสักแป๊บหนึ่ง แวะซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์นะคะ ไปกันต่อเลย ที่นี่คือดาทารันเมอริกา
侬适意伐？
เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของมาเลเซียนะคะ ที่นี่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ กลางคืนจะสวยมากๆเลย แล้วก็จะมีคู่บ่าวสาวนิยมมาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน แต่ว่าช่วงนี้โควิดระบาด ก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวให้เห็นเลย แล้วรถก็ไม่ติดด้วย ดีมากๆเลยค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปนะคะ จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ จะเป็นที่ที่ทุกคนต้องมานะคะ ถ้าใครไม่มาแปลว่ามาไม่ถึงมาเลเซียนะ
侬适意伐？侬适意伐？
ขับผ่านร้านสตาร์บัคมามีก็อยากได้กาแฟสักแก้ว ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา พร้อมกันหรือยังคะ เราใกล้จะมาถึงแล้วนะ 3 2 ไทยแดถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือปิโตรนาทาวเวอร์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ KLCC นั่นเองค่ะ
侬适意伐？
กลางคืนจะถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะทุกคน สวยจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูตอนกลางคืนกันนะคะ มีคนมาขายมะม่วงตามสี่แยกไฟแดงด้วยนะคะ เราก็ขับรถกันมาร่วมๆ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแล้ว ก็เลยจะมาแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อย
侬适意伐？
ที่นี่เป็นออฟฟิศของป๊าป๊านะคะ
侬适意伐？
เร็วหน่อย เร็วหน่อย ที่นี่คือร้านขายมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นร้านของป๊าป๊าที่ป๊าป๊าทำงานอยู่ ขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ภูเขาสวยๆสองข้างทาง ภูเขาอยู่ข้างทางระหว่างทางกลับบ้านนะคะ
侬适意伐？
วิวดีมากๆเลย สวยมากๆเลย ที่นี่คือบาตูเคฟ เป็นวัดอินเดียนะคะ เป็นวัดอินเดียที่อยู่ในถ้ำ ต้องขึ้นไปข้างบนนะ สูงๆนู้นนั่นน่ะ เย้ ถึงบ้านแล้วค่ะ กลับถึงบ้านแล้ว
侬适意伐？
ก่อนกลับก็ได้แวะซื้ออาหารกลับมากินที่บ้านนะคะ
侬适意伐？
มาดูกันว่าป๊าป๊าเขาซื้ออะไรมาให้เรากิน มันคือข้าวยำมาเลเซียนั่นเองนะคะ เป็นข้าวยำกับไก่ ข้าวยำกับเนื้อ และก็ข้าวยำกับปลา แล้วทำไมป๊าป๊าเขาไม่ซื้ออาหารอย่างอื่นมาให้เราบ้างนะ เขาซื้อข้าวยำมา3อย่างเลย ดีนะหม่ามีแวะซื้อขนมปังกลับมาด้วย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ
侬适意伐？
ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย